ทุกอย่างคือคอนเทนต์ว่าติ พอดีกลับมาฮอดบ้าน ไปช๊อปปิ้งมา ก็ไปพ้อรองเท้าคู่นี้ล่ะ เห็นอยู่ในร้าน แต่ว่ามันราคาแพง บ่กล้าซื้อ ที่จริงก็ซื้อได้อยู่ แต่ย้านแฟนจ่มนำก้นหั้นนะ มันแพงเนาะ ก็เลยมาฮอดบ้าน เอาของเอาหยัง ซื้อกับข้าวกับน้ำยัดใส่ตู้เย็นเรียบร้อย กินข้าวจักสองสามคำ ก็เลยเอาวิดีโอไปให้ลาวเบิ่งว่า ข้อยไปพ้อรองเท้าคู่หนึ่งมางามงาม ข้อยมักหลายหั้นดอก ทำไมไม่ซื้อล่ะ ข้อยเลยเอาวิดีโอให้เบิ่ง ข้อยว่ามันราคาแพง เดี๋ยวเจ้าสิจ่ม ข้อยเลยมาถามเจ้าก่อนหั้นเด้ แต่ว่าซื้อหยังก็ซื้อได้เบิดหั้นล่ะ แต่ว่าหั้งขี้คร้านมานั่งจ่มนำก้นหั้นนะ เพราะว่ามันราคาแพง มันบักร้อยขึ้นพุ้นเนาะ เรามาชมกันค่ะ ยี่ห้อมัน ยี่ห้อนี้มันก็แพงแหน่จักหน่อยอยู่ ก็บ่แพงแฮงดอก แต่ว่าก็แพง เป็นแป้สีทองคำ สีทองค่ะ ราคามันอย่าไปเบิ่งเถาะ เขาลดราคา ราคาแท้มันอยู่ในนั้น นั่น เขาลดลงมาหน่อยเดียว นี่ข้อยมัก ข้อยมักมันเป็นจั่งซี้นะ เห็นบ่ มันมีอันนี้แหม เหลี่ยมยาบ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 ไปไหน แนวข้อยมัก มันเหมือนทอง อันป้ายมันจะไปเบิ่งเถาะ ถอดออกซะเถาะ ดึงออกซะ ให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ ว่ามันงาม แบ่งปันความงามให้กันเบิ่ง สีทอง ข้อยเป็นคนมักทอง ทองเหลี่ยมๆ ยุบๆ ยับๆ จั่งซี้ล่ะ ข้อยมัก มันก็มีส้นนะจักหน่อยเนาะ ส้นสูงขึ้นมาจักหน่อย ก็บ่สูงแฮง มัน รองเท้าดี มันต้องเฮ็ดจั่งซี้ได้นะ มันต้องโยกต้องเยกได้ แล้วมันก็บ่หนัก มันเบา สวยไหมคะ อันนี้แหละ อันนี้มาบอกแฟนว่าข้อยอยากได้ บัดทีนี้ข้อยไปร้าน 5 โมงแลง กลับมาแล้วก็ปั่นจักรยานกลับคืนไปอีก เขาปิดร้าน พอดีข้อยเข้าไปปั๊บ เขาปิดร้านปั๊บ เอ้า ก็เลยเหลียวเบิ่งเขา เขาคือล็อกประตูไว้ ข้อยสิออกได้บ่ล่ะหั้นดอก <laughs> เห็นเขาล็อกประตู ก็เลยถามเขา ปิดแล้วบ่ ร้านปิดแล้วบ่ ปิด 5 โมง เขาว่า โอ้ ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้วหั่นดอก ก็ไม่เป็นไร เขาว่า ข้อยก็เลยว่า ก็ซั่นก็เอารองเท้าอันนี้ให้ข้อยแน่นี่ เอาเบอร์นี้เด้อหั่นดอก เอาเบอร์นี้ เขาก็ไปเอามาให้ เอามาให้แล้วข้อยก็เลยรอถ่าเขาเนาะ ข้อยก็เลยย่างเบิ่งในร้าน ข้อยก็เลยไปเห็นกระเป๋าหน่วยนี่ งานงอกเด้บัดนี้ <laughs> อันนี้แฟนบ่ฮู้ อันนี้แฟนบ่ฮู้ อันนี้หัวแต่เห็นน่ะนะ หัวแต่เห็นว่ามันงาม มันเหลี่ยมยุบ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  มันตั้งไว้หน้าร้านเขา ทางประตูเข้าอยู่ในหุ่นหน้าร้าน มันมีอยู่สองใบเท่านั้นล่ะ มีสองใบเหลี่ยมยุบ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  ก็คืองามแท้ดอก ก็เลยว่าข้อยเอากระเป๋าใบนี้นำหั่นดอก บ่เบิ่งราคาเด้ บอกเขาว่าเอาเลยหั่นดอก เห็นมันมีความเหลี่ยมยุบยุบยับยับจั่งซี้นะ ข้อยเอาเลย เอาอันนั้นด้วย ค่ะว่า เขาก็เอารองเท้ามาให้ลองใส่ ลองใส่แล้วเราก็ไปเหลียว ไปบอกเขาเอากระเป๋าให้ งามงาม เหลี่ยมยุบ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  มันเป็นทั้งกระเป๋า เป็นพายได้แล้วก็เป็น มีสายอันนี้ให้นำ สาย เฮาอยากใส่ธรรมดาก็ได้ พายแบบธรรมดาก็ได้ มันมีสอง เขาเฮ็ดเป็นสองอัน เฮ็ดแบบพายหรือว่าแบบบ่พายก็ได้ ว่าเอาอันนี้ด้วย ฮอดบ่เบิ่งฮอดราคาว่าราคาเท่าใด <laughs> ก็เลยว่า อู้ ข้อยลืมเบิ่งราคาดอก ราคาเท่าใดล่ะดอก เพราะว่าในร้านมันมีแค่สองใบ ข้อยก็เลยเบิ่งราคาเขา ตามหัวต่อซื้อโลดนั่นดอก ถ้าสิจ่มบ่จ่มมันดอก เพราะว่าดอก ซื้อเลยดอก เอาเลย เอาแล้วก็แล้ว มันก็แพงคือกัน แพงก็เอา มันงาม มันเข้ากันกับอันรองเท้านะ มันเข้าสุดกัน ธรรมดา ข้อยเป็นคน ก็บ่ได้ว่าเคย บ่ได้ซื้อของแพงดอก ถ้าข้อยบ่ถูกใจแบบว่า โอ้ เห็นแล้วงาม คือจั่งซี้ อันนี้ข้อยเห็นแล้วข้อยเห็นว่ามันงาม ข้อยก็เลยอดใจบ่ได้ซื้อหั้นดอก แต่สิผิดกันก็เท่าใดก็ซ่างหั้นดอก ข้อยอยากได้หั้นดอก ยี่ห้อมันชื่อว่ายี่ห้อหยัง เอิ้นว่าอิหยัง SM ยี่ห้อ SM บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่ามันงาม ข้อยบ่ฮู้จักดอก ยี่ห้อหยังก็ซ่างหัวมัน แต่ว่ามันเข้ากันกับรองเท้า <laughs> ข้อยมัก งามข้อยงาม ไผงามมันเนาะ นี่ล่ะแนวได้เลย กลับมาบ้าน กลับมาบอกสามี ได้มาแล้วอันดอก แต่ว่าก็มีงานงอก มีงานงอกออกมานำ อะไรอีกล่ะ ข้อยเข้าไปคนสุดท้าย ข้อยก็อยู่ผู้เดียว เขาปิดร้าน ปิดอัดประตูไว้ ข้อยเหลียวไปเห็นกระเป๋างาม ใส่กันคู่กันกับอันนี้ กับรองเท้านี่ ข้อยเอาเลยหั้นดอก ซ่างหัวมันหั้นดอก เดือนนี้รวยหั้นนะ เดือนนี้ได้โบนัสเนาะ เขาเอิ้นว่าได้เงินเที่ยว บัดทีนี้ก็ อันนี้ก็ไปซื้อของร้านอันนี้มา C&R มา ของยี่ห้อ ยี่ห้อบ่ยี่ห้อมันบ่สำคัญดอก แต่ว่าใส่แล้วมันงามอะนะ มันใส่แล้วงาม ข้อยก็ซื้อมา ข้อยก็ได้มาหนึ่งตัว เอามาไว้ใส่กับกระโปรง บัดทีนี้ข้อยก็ไปได้ชุดนอนมา ชุดนอน ใส่แล้วนอนเย็นสบายนะ มันเป็นกางเกง แพงอยู่เด้ แล้วเขาลดราคาเหลือ ธรรมดา ธรรมดาราคามัน นี่ราคามัน เขาลดราคา แกะป้ายออกก่อน ใส่นอน เสื้อผ้าก็หลายหลาย เดี๋ยวข้อยก็สิได้ขนไปประเทศไทย ข้อยอ้วนขึ้นมันใส่บ่ได้ ใส่นอนผ้าอะไรไม่รู้ ลื่นๆ เย็นๆ ใส่แล้วเย็นสบาย ผ้าไฮเอ็น ไฮเอ็น ผ้าไหมบ่ มันเป็นชุดอะนะ เป็นเสื้อกับกางเกง ใส่นอน เย็นสบาย อันนี้ผัวบ่ฮู้ว่าข้อยซื้อ เดี๋ยวลาวก็เห็นเองละ ซั่นสิว่าช๊อปปิ้งบ่เนาะ ช๊อปปิ้ง อันนี้บัดทีนี้ก็ได้อันนี้มา ได้กระโปรง กระโปรงเกาะอก กระโปรงเกาะอกมา อันนี้ก็บ่แพงปานใด ราคามันก็บ่ได้แพงปานใด นี่ราคาเต็ม ข้อยสิไปเที่ยวนะ ข้อยหาซื้อเสื้อผ้าใส่ไปเที่ยว เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ อันนี้ซื้อบ่บอกดอก เดี๋ยวลาวก็เห็นเองคือเก่า ซ่างหัวลาว การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า สีม่วง แนวได้ แล้วก็ชุดเกาะอกคือกัน สองชุด อันนี้ XS เด้ XS XS แต่ว่าข้อยใส่ได้ ข้อยก็เลยเอา ลางเทื่อมันก็จักเขาเฮ็ดจั่งใดบุ เสื้อผ้าก็ได้ ว่ามันยืดหั้นนะ อันนี้มันยืดได้ ข้อยก็เลยใส่ได้ มันเป็น XS แต่ว่ายืด ยืดใส่ได้งาม เซ็กซี่ เซ็กซี่นะ เป็นเซ็กซี่ เป็นรัดเอาแต่นม เป็นชุดรัดเอาแต่นม เกาะอก ใส่แล้วสวย ข้อยก็เลยเอา ข้อยจะเอาไว้ไปใส่ไปเที่ยว ข้อยจะไปเที่ยว ไว้ใส่ไปเที่ยว ได้เท่านี้ล่ะ นี่ล่ะแนวได้มื้อนี้ ก็ได้เสื้อคลุม แล้วก็ถุงเท้า ถุงเท้าถูกๆ ถุงเท้าบ่แพง เขาลดราคา ถุงเท้า แนวได้ ไปค่ะ แล้วเราไปใส่กัน แล้วก็จะแกะออก แกะออก แล้วก็พาย เขาเฮ็ดมาจั่งใด มาเฮ็ด เขาเฮ็ดแพงๆ เด้ เขาบ่ให้คนบายเด้ เขาล็อกไว้ เขาหาเอาโซ่ เอาโซ่มาล็อกใส่ คล้ายๆ แบบบ่ให้คนลักหั้นนะ ล็อกหน้าล็อกหลัง ของแพงเนาะ มันบ่แม่นราคาถูกๆ ของมันแพง เขาก็เลยล็อก ถ้าบ่แม่นข้อยซื้อ ผู้ใดสิซื้อ มันของแพง บ่มักหยังดอก ข้อยมักเพชรๆ เดี๋ยวข้อยจะไปหาซื้อหมวก ให้มันครบชุด ให้มันมีหมวก มีหมวกที่มันเป็นเกล็ดเพชรแบบนี้ แล้วก็มีได้แล้วรองเท้าได้อันนี้แล้ว ซิปเล็กซิปน้อย สวยค่ะ ใส่กระดาษเต็มเลย เอาออก แต่ก่อนก็เคยไปเห็นกระเป๋ายี่ห้อนี่ล่ะ เห็นแล้วบ่ซื้อ ยามมันมีแค่ใบเดียวจั่งซี้นะ ทางร้านมีใบเดียวหรือสองใบจั่งซี้ ถ้าเขาขายเบิดแล้วก็คือเบิดเลยจั่งซี้แหม มันบ่มีขาย เขาเอามาเทื่อละใบ ถ้าเราไม่ซื้อเราก็ไม่ได้ คนอื่นก็ไปเอา มันก็บ่ได้ มันรู้สึกว่ามีตำหนิหน่อยหนึ่ง ก็ฟ้าวโพด มีตำหนิอีกว่านี่น้อยๆ ถืกกาวสิได้ เอาออก เขาก็สิเอาเกล็ดเพชรจั่งซี้ล่ะเนาะมา เอากาวหยอดใส่ก็ติดเพชรแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนาะ มันซั่วสิเฮ็ดได้ มันก็เลยแพง ข้อยว่า เฮาอยากรัดแอวก็ได้ บ่รัดก็ได้ เฮ็ดเป็นรัดแอว เฮ็ดเป็นพาย สวยค่ะสวย ยี่ห้อมัน ยี่ห้อว่าจั่งใด สตรีฟอร์ อะไรหยัง สตรีฟอร์ สตรี อ่านว่าจั่งใด สเตไฟดาเมอร์ อีหยังเนี่ย อันนี้มันบ่ให้ข้อยเปิดบ่นี่ มันคือโค้งไว้ดีแท้ ป้ายมัน ข้อยสิเปิดเอาอันนี้ออก เอาออกเอาไว้ให้มันบ่ค่อยบ่เสียทรง เอายัดไว้ก่อน ยามสิใช้จั่งค่อยเอาออก ค่อยบ่เสียทรงเนาะ ยัดไว้ก่อน มันเป็นทรงไว้ ทรงใหญ่แต่ละ เขายัดออกจั่งใด จั่งซี้ล่ะเนาะ ความว่าเฮามัก เฮาก็ซื้อมาแล้วเฮาก็เห็นความงามของมัน เฮาก็มีความสุขใจ <laughs> เพราะมันงามเนาะ ก็เล่นจั่งซี้ล่ะ ก็เล่นกับของที่เฮามัก อันนี้กระเป๋าใส่เงินมัน น้อยๆ นี่ใส่เงินได้ ใส่แนวใส่เหรียญมัน ใส่เหรียญ ใส่กุญแจ ใส่เหรียญเนาะ SM คนเฮ็ดเขาคือสิดีใจคักเนาะ ว่าข้อยย้องของเขางาม อันนี้เอาออกได้ แต่ว่าอันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมันเสียทรง ยัดไว้นี่ล่ะ ยามสิใช้จั่งค่อยเอาออก มื้อนี้บ่ทันใช้ ใช้มื้อรุ่น มื้อรุ่นค่อยใช้ เดี๋ยวไปเที่ยวหรือว่าไปออกงานจั่งค่อยใช้ ก็ต้องได้ไปออกงานมื้อใดมื้อหนึ่ง เอาไปใส่ โอเคนะคะ พาชมความงาม ของที่เราไปซื้อมามื้อนี้ สีพื้นพื้น สีพื้นพื้นก็มันก็งามเนาะ สีดิน เขาเอิ้นว่าสีดินเนาะ สีดิน แต่ก็สวย เหลี่ยมยุบยุบ เดี๋ยวเราอาทิตย์ต่อไปเราจะไปนำหาหมวก หมวกที่มันเป็นเพชรๆ แบบนี้ ให้มันครบชุด แล้วก็ต่อไปเราก็ไปหาชุดให้มันเข้ากัน แต่ว่าเสื้อผ้าข้อยก็หลายหลาย บายบายนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาชม นี่แนวมัก ลืมเอาให้เบิ่ง มันเหลี่ยมยาบๆ นี่ เหลี่ยมยุบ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  ซื้อนำหยัง ซื้อนำอันนี้ นี่ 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 <laughs> ซื้อนำอันนี้ นำอันเหลี่ยมๆ นำทองคำเหลี่ยมๆ ถ้าอันบ่มีก็บ่ซื้อ แต่ก็เห็นรองเท้าหลายคู่อยู่ที่มันก็สิมีอันเหลี่ยมๆ พับๆ พับๆ ก็มีอยู่ แต่ว่าเห็นคู่นี้แล้ว เอาทีละคู่ซะก่อน เอาไว้ใส่ ใส่ไปเที่ยว ใส่ไปเที่ยว ใส่ไปไหนก็ได้ บายบายค่ะ ของขวัญ ของขวัญกับเฮาเฮ็ดงานหนักเบิดปีเบิดชาติ ปั่นจักรยานล้อมประเทศอยู่ ไปทำงานก็ปั่นจักรยาน ให้ซื้อแหน่ ให้ซื้อของงามๆ สวยๆ ใส่แหน่ ข้อยบอกว่าอย่าจ่มเด้อหั่นดอก ข้อยเฮ็ดงานหลายเด้กว่าเจ้าเด้หั่นดอก ห้ามจ่มหั่นดอก จ่มมื้อใดเดี๋ยวฟ้องหย่ามัน ฟ้องหย่าเลยล่ะ เดี๋ยวจะให้คุณชัยเป็นคนจัดการให้เนาะ คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ ลาวเฮ็ดงานดีดี มาเอาเปรียบข่อยมานี่แหม อันที่ข่อยอยู่นำ ข่อยเฮ็ดดีนำ ข่อยย้อนว่าบ่มีพ่อมีแม่แล้วตายเบิดแล้ว พ่อแม่ก็ตายเบิด พ่อแม่ก็บ่ได้ถิ่มสมบัติอิหยังให้ ยกให้เมียน้อยเบิด ได้ฟ้องกัน ขนาดฟ้องไปก็ยังบ่ทันได้หยังอยู่ จักเขาเฮ็ดงานจั่งใด หรือเขาฮุบเงินอยู่ผู้เดียวบ่ ยายนั่น น้องสาว น้องสาวให้เป็นคนฟ้อง ฟ้องเมียน้อย ก็บ่ทันได้ว่าจั่งใด เป็นปี 2 ปีแล้ว ทรัพย์สมบัติหลายๆ เอาไปจั่งใดเบิด ขายฮอดโรงงาน โรงงานก็มี บ้านหลังบักใหญ่ พอแต่งงานไป แต่งงานใหม่บ่พอ 2 ปี เรียกว่าไปยกสมบัติให้เมียน้อยเบิด บัดเมียเก่ากับลูกอีกสี่คนบ่ได้หยัง แต่ว่าแม่ย่าเฮ็ดพินัยกรรมไว้ให้ ขนาดเฮ็ดพินัยกรรมไว้ก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ จักเขาเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดงานช้า ธนาคาร ทนายความเฮ็ดงานจั่งใด หรือสิไปให้คุณชัยมาเฮ็ดให้ ปีสองปีแล้วบ่ทันเห็นหยังอยู่บัดนี้ เขาเอิ้นว่าจั่งใด ฟ้องหามรดกบ่ ฟ้องหามรดกแม่ แม่เฮ็ดพินัยกรรมไว้ เพราะว่าแม่กับพ่อแต่งงานกัน แต่งงานกันแล้วเพิ่นก็มีบ้าน เคยซื้อบ้าน ซื้อบ้านแล้วก็ขายบ้าน แล้วก็ไปซื้อหลังใหญ่กว่าเก่า บ้านก็หลังใหญ่ก็ประมาณ 300,000 เกือบ 300,000 ยูโร จั่งใดก็เลยว่าไปยกให้เมียน้อยเบิด แม่นบ่หั้นเดะ เขาเจ้าฟ้องกัน หรือว่าเขามุบมิบ เขาบ่ปากบ่เว้า ให้น้องสาวไปฟ้อง แต่ว่าซุข่อยเป็นคนถือพินัยกรรมไว้ อันผู้น้องสาวมาขอก๊อปปี้เอกสารไป ก๊อปไปแล้วก็ว่าไปฟ้อง ฟ้องจั่งใด เป็นปีสองปีก็บ่ทันได้มีฮู้ผลฮู้ข่าวฮู้เรื่อง จักเฮ็ดจั่งใด ทนายก็ได้ บ่ได้เงินสิได้บ่ ทนายความบ่ได้เงินนำก็เลยบ่อยากเฮ็ดงานให้บ่ ทนายแบบจ่ายเป็นรายเดือนน่ะนะ เขาเจ้าเฮ็ดไว้จ่ายเป็นรายเดือนไว้ เฮ็ดงานจั่งใดก็เฮ็ดงานช้าช้า ปีสองปีแล้วก็บ่ทันฮู้อยู่ว่าเป็นจั่งใด เงินมันก็สิใช้เบิดปานนั้นบ่ เงิน ขายเรือน ขายบริษัท ขายโรงงาน มันก็สิบ่มีอิหยังยังให้จักบาทเลยบ่ล่ะ ให้ลูกให้เต้า เว้าเป็นตางึดตางอคือหยัง มีเมียใหม่เข้ามาก็บ่แม่น คนก็บ่ได้เคยฮักกัน คนบ่ฮู้จักกัน ฮักเขาหลาย หรือเขาแบบเอายาพิษให้กิน เพราะว่าอียายนี่ได้ผัวมาหลายคน คนนี้เป็นคนที่สาม ผัวคนแรกก็ตาย ผัวคนสองก็ตาย ได้คนที่สาม แต่งงานกันบ่พอ 2 ปีก็มาตาย เบิ่งดู ข้อยย้านบ่แม่นว่ามันเอายาพิษให้คนกินบ่ มันคือตายเอาตายเอา งึดหลาย ตายก็ไปตายผู้เดียว ล่อเอาพ่อปู่ ล่อเอาพ่อปู่ไปตายอยู่ไกลๆ บ่ให้ลูกให้เห็น ลูกเต้าบ่เห็นนำจักคน พ่อตายก็บ่กล้าโทรมาบอกลูกบอกหลาน มุบมิบอยู่ผู้เดียว เฮ็ดอยู่ผู้เดียว ประกาศขึ้นพุ้น ประกาศใส่ทางเน็ต ใครต้องการเงินบริจาคติดต่อมาหาฉันได้เลย พู้นแหล้ว ขนาดบ่แม่นเงินเจ้าของ ผู้ใดอยากได้เงินบริจาคติดต่อไปหาลาว ฮุบสมบัติพ่อเขา ไป ฝอยไปเลย 100 ปีก็บ่แล้วดอก ปล่อยให้มันมาตามกฎหมาย กฎหมายเซ่อซ่า จั่งใดก็คอยท่าเอา บายบายค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชม ของขวัญวันที่เราทำงานหนัก บายบาย